สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ในบทที่ สิบ นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็กำลังเข้าไปใน ป้อมปราการ บรรณาการบรรพการไม่ใช่บรรณาการบรรพการนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ สิบ ความวุ่นวาย หลินต้งลืมตาซึ่งถูกปิดสนิทเป็นเวลาหนึ่งปีอย่างช้าๆความป่าเถื่อนและรุนแรงภายนอกสงบลงในทันทีสายฟ้าที่แทรกซึมในท้องฟ้ากลายเป็นแม่น้ำสายฟ้าทอดข้ามท้องฟ้าขณะเดียวกันพายุเฮอริเคนก็สงบลงกลายเป็นสายลมอ่อนโยนนอกจากนี้ลูกเห็บกลายเป็นหิมะพิสุทธิ์น่าดึงดูดใจจุดหนีหวานสงบราบเรียบขณะเดียวกับที่หัวใจของหลินต้งราวกับทะเลสาบไหลคลื่นสงบจนรู้สึกถึงกลิ่นอายสดชื่นเมื่อจ้องมองลินต้งสังเกตจุดหนีหวานที่เงียบสงบจากนั้นก็ยิ้มอ่อนก่อนที่ฝุ่นที่ปกคลุมร่างนั้นจะร่วงหล่นลงมากลายเป็นธุลีปลิวหายไป ดวงตาสีดำสนิทดูลุ่มลึกทำให้ผู้คนหลงเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ลินต้งยื่นมือเรียวออกไปทันใดนั้นเขางอนิ้วเบาๆก่อนที่แม่น้ำสายฟ้าจะเกิดจากพลังงานจิตของเขาเคลื่อนลงมาในที่สุดก็วนเวียนอยู่รอบตัวเขาแม่น้ำไหลไปเบื้องหน้ามองเห็นฝูงปลาเลิงระบำอยู่ในอยู่ภายในปลาเหล่านี้สร้างขึ้นจากพลังจิตและดูเหมือนว่ามีชีวิตทั้งหมด หิมะโปรยมาเป็นสายก่อนจะรวมตัวกันเป็นร่างร่างหนึ่งตรงหน้าหลินต้งอันที่จริงร่างนี้ดูเหมือนกับหลินต้งราวกับแกะมนุษย์หิมะสะบัดหิมะออกจากร่างก่อนที่จะยิ้มให้หลินต้งและยื่นมือไปหาหลินต้งยื่นจับมืออีกฝ่ายจากนั้นมนุษย์หิมะก็สลายเหลือเพียงความเย็นไว้ในมือขณะนี้รอยยิ้มบนใบหน้าหลินต้งดูสงบสุขและเย็นฉ่ำยิ่งกว่าเดิมเวลาที่ผ่านไปทำให้เขาตระหนักได้ว่าตนเองฝึกฝนมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วอย่างไรก็ตามหลังจากการที่เขาได้ฝึกฝนก็ได้รับประโยชน์มหาศาล พลังปัจจุบันพลังงานในจุดหนีหวานของหลินต้งเขาไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนแต่กลับแปลสภาพไปพร้อมกับสภาพจิตของหลินต้งดังนั้นตราบใดที่หลินต้งจิตใจสงบที่นี่ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาทุกที่ที่จิตเคลื่อนไปพลังงานจิตก็จะตามไปอย่างรวดเร็วนอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้าเห็นได้ชัดว่าคลื่นจิตภายในจุดหนีหวานขยายขอบเขตขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าถ้ามีการแบ่งแยกชั้นขุมพลังจิตระดับฟูฟูจงขั้นมหาเทวะตอนนี้หลินต้งถือว่าอยู่ในระยะปลายสุดแล้ว ทว่าหลินต้งก็ยังไม่มั่นใจกับการที่เขาจะสร้างจุดเซินกงเนื่องจากการก้าวเข้าสู่ขั้นตอนนั้นดูเหมือนจะไม่มีตัวตนมากเกินไปแต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนอย่างน้อยก็ต้องมีความกล้าที่จะลองดู ฟู ความคิดนี้เกิดขึ้นในใจหลินต้งปล่อยลมหายใจสีขาวขุ่นออกมาเบาๆขณะเดียวกันดูเหมือนจะมีเกลียวสายฟ้าเปล่งประกายระยิบระยับภายในหมอกสีขาวทันใดนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นตรงหน้าจุดที่หลินต้งนั่งอยู่แล้วเริ่มดันตัวขึ้นอย่างช้าๆราวกับเสาค้ำยันสวรรค์ทะลุออกจากพื้นดินก่อนที่ทะยานขึ้นสู่หมู่เมฆตอนนี้หลินต้งนั่งอยู่ด้านบนสุดของจุดหนีหวานขณะที่เขาก้มมองแม่น้ำสายฟ้าหิมะและแผ่นดินแต่เขายังไม่ได้เคลื่อนไหวในทันทีเขาทำเพียงแต่สังเกตจุดหนีหวานของตนอย่างเงียบๆนั่งสังเกตอย่างเงียบเชียบเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลินต้งนั่งนิ่งมองสายน้ำไหลเชี่ยวเกล็ดหิมะเริงระบำและสายลมไหวพลิ้วไหวราวกับเป็นผู้สังเกตการเขาจ้องมองจุดหนีหวานของตนเป็นอย่างเงียบๆนี่คือสถานที่ที่พลังงานจิตของเขาได้ถือกำเนิด หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนแววตาของหลินต้งก็สงบนิ่งไร้ริ้วคลื่นเขาค่อยๆหลับตาก่อนที่ความคิดจะรวมตัวกันเข้ากับจุดหนีหวานอย่างสมบูรณ์ปังจุดหนีหวานสงบนิ่งทวีความรุนแรงจากนั้นแม่น้ำสายฟ้าที่สงบสุขแต่เดิมก็เริ่มคำรามอย่างเกลี้ยวกล่อมอันที่จริงดูราวกับมังกรพิโรธคำรามก้องฟ้าขณะเดียวกันพายุเฮอริเคนและลูกเห็บก็ถูกสร้างขึ้นอีกครั้งก่อนจะเริ่มหมุนคว้างอย่างดุเดือดหลินต้งนั่งเงียบๆในใจกลางพายุจากนั้นจิตก็เคลื่อนไหวก่อนจะรวบรวมมังกรสายฟ้าพายุเฮอริเคนและลูกเห็บเข้าด้วยกันคลื่นคลื่นจิตที่ป่าเถื่อนและรุนแรงกระจายออกไปในลักษณะที่ไม่สามารถควบคุมได้หลังจากพลังงานจิตกว้างใหญ่และทรงพลังถูกรวมเข้าด้วยกันรูปร่างเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าเงาจางๆของจุดเส้นกงกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ปัง ทว่าหลังจากที่เงาจุดเส้นกงถูกสร้างขึ้นพลังงานจิตที่ป่าเถื่อนและรุนแรงก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไปเมื่อคลื่นพลังระเบิดออกเงานั่นก็อันตรธานหายไปในทันทีร่างของหลินต้งสั่นรุนแรงแต่เขาก็ไม่มีความลังเลความคิดวูบไหวไหลผ่านใจก่อนที่เขาจะเปิดใช้พลังงานจิตอีกครั้งพยายามที่จะลองสร้างขึ้นมาอีกหนปัง คลื่นจิตระเบิดอีกครั้งโดยไม่คาดคิด ร้องอีกครั้งปัง ล้มเหลวปัง ปังปังปังภายในจุดนี้หวานหลินต้งแปรขบวนจิตอย่างต่อเนื่องโดยไม่ย่นย่อต่อความล้มเหลวขณะที่เขาพยายามทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อสร้างจุดเส้นกงให้จงได้ทว่าความพยายามทั้งหมดล้มเหลวเห็นได้ชัดว่างานนี้ยากกว่าที่เขาคิดไว้มากทว่าความล้มเหลวจำนวนมากก็ส่งผลให้หลินต้งที่เป็นคนดื้อรั้นโดยธรรมชาติทุกครั้งที่ล้มเหลวเขาจะมองหาเหตุผลว่าทำไมหลังจากนั้นพยายามชดเชยให้ได้บางครั้งก็จะหยุดแต่ดูเหมือนว่าความพยายามแต่ละครั้งจะดูสมบูรณ์แบบกว่าครั้งก่อน แม้ว่าการมองหาเบาะแสผ่านความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นวิธีที่งุ่มง่ามแต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหลินต้งเนื่องจากเขาไม่รู้วิธีการสร้างจุดเส้นกงทว่าเขาก็ต้องการเวลานานในการคลำหาเวลานี้หลินต้งละทิ้งความกังวลทั้งหมดปัจจุบันจิตมุ่งเน้นไปที่สร้างจุดเส้นกงเขาสามารถหมดเปลืองเวลาในสถานที่แห่งนี้ได้ เสียงคลื่นจิตระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในจุดนี้หวานไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงเมื่อใดขณะเดียวกันเจ้าของร่างที่นั่งอยู่บนจุดสูงสุดของสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะไม่สามารถควบคุมได้เขามุ่งความสนใจไปที่การรวบรวมพลังจิตของตนเข้าด้วยกันจนเวลาหมดไป เวลาผ่านไปเงียบๆแต่เขาก็ไม่ได้หยุดคิด เทียบกับเวลาโลกภายนอกเวลาที่นี่ไหลช้ามากแต่แม้ว่าจะอัตราช้าลงบรรยากาศในโลกภายนอกก็เริ่มสั่นคลอนหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งพันธมิตรในทะเลล้วนมัวพวกยี่มัวที่ปั่นป่วนไปทั่วก็หยุดเคลื่อนไหวลงขณะเดียวกันกองทัพสังหารปีศาจที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของจอมยุทธชั้นนำมากมายหลายกลุ่มก็กลายเป็นกองทัพที่น่ากลัวที่สุดในทะเลล้วนมัวด้วยฝีมือของถังชิงเหลียนกองทัพสามารถปลดปล่อยพลังได้เต็มพิกัดในความเป็นจริงพวกยี่มัวไม่สามารถอาละวาดได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนทั้งสองฝ่ายค่อยๆเข้าสู่ทางตันเพราะไม่มีฝ่ายใดได้ตำแหน่งได้เปรียบพวกอิงฮวนฮวนก็เริ่มเคลื่อนไหวหลังจากเห็นว่าทะเลล้วนมัวสามารถป้องกันตัวเองได้เป้าหมายของพวกเขาก็คือพวกระดับบนของกองทัพสางโลกันที่พากันซ่อนตัวอยู่ถ้าจัดการพวกมันได้ก็น่าจะหลีกเลี่ยงหรือยุติสงครามครั้งนี้ได้ ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดก็คือหลังจากที่พวกเขาปรากฏตัวในทะเลล้วนมัวพวกระดับบนของกองทัพสางโลกันก็หายเข้ากลีบเมฆยิ่งกว่านั้นไม่ว่าพวกเขาจะพยายามค้นหาเข้มข้นแค่ไหนก็ไม่สามารถหาเบาะแสใดๆได้บรรยากาศที่สงบสุขไม่ได้ทำให้กลุ่มของอิงฮวนฮวนผ่อนคลายลงในอดีตพวกเขาต่อสู้กับพวกยี่มัวหลายต่อหลายครั้งและรู้ชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ฉลาดแกมโกงและร้ายกาจเพียงใดในความเป็นจริงเหตุผลที่พวกมันไม่แสดงตัวเป็นเพราะกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่เป็นแน่ นี่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างไม่ต้องสงสัย ในดินแดนตงเฉียนอิงฮวนฮวนยืนอยู่บนยอดเขาก่อนใช้ดวงตาสีฟ้าเย็นมองไกลออกไปตรงจุดนั้นสำนักขนาดใหญ่ตั้งอยู่ภายในเทือกเขาแห่งนี้มองเห็นร่างคนนับไม่ถ้วนวิ่งเข้าออกภายในที่นี่คือสำนักเต๋านับตั้งแต่นางออกจากทะเลล้วนมัวก็เข้าร่วมกับพวกเจ้าแห่งตราประทับโบราณค้นหากองทัพสางโลกันนางมีเวลาน้อยมากที่จะกลับมาที่สำนักเต๋าบางครั้งนางก็รู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้บางครั้งก็เหม่อลอยเพราะนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่เมื่อหลายปีก่อนเวลานั้นหลินต้งที่อยู่สำนักเต๋าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของนางทว่าตอนนี้สิ่งต่างๆดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ว่า ขณะที่นางจ้องมองสำนักเต๋าจากระยะไกลพื้นที่ด้านหลังก็พลุ้งพล่านจากนั้นแสงสีเงินก็วูบไหวราชันมิติปรากฏขึ้นต่อหน้าเขามองอินฮวนฮวนก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงต่ำลึก เกิดปัญหาแล้ว อะไรเหรออิงฮวนฮวนหันไปถาม กองทัพยี่มัวขนาดใหญ่และซากศพอยู่ภายใต้การควบคุมของมันปรากฏขึ้นที่ทวีปยาวทั่วทั้งทวีปได้รับผลกระทบหนักราชันมิติกล่าวอิงฮวนฮวนขมวดคิ้วก่อนที่จะพูดว่า พวกมันสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนเพื่อผูกมัดเราไว้ ใช่ ราชันมิติพยักหน้าก่อนที่จะพูดอย่างช่วยไม่ได้ แต่ไม่มีทางที่เราจะนั่งเอนหลังโดยไม่ทำอะไรเลย สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือให้ทวีปยาวเดินตามรอยทวีปทะเลล้วนมัวสร้างพันธมิตรตัวเองเพื่อต่อสู้กับพวกยี่มัวอิงฮวนฮวนไตร่ตรองสักครู่ก่อนที่จะตอบอืมแต่จำนวนของพวกยี่มัวมากเกินไปนะพวกมันขยายเผ่าพันธุ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มากขนาดนี้เชียวเหรอราชันมิติพูดอย่างลังเลอิงฮวนฮวนผงะไปเมื่อได้ยินเรื่องนี้ทันใดนั้นท่าทางของนางก็จำบางสิ่งได้สีหน้าเปลี่ยนไปโดยไม่ตั้งใจ เจ้ามีอะไรเหรอ ราชันมิติถามอย่างรวดเร็วเมื่อเห็น ดวงตาอิงวนหวนเต็มไปด้วยความเย็นชาขณะพูดช้าๆว่า ข้าว่า พวกมันน่าจะเจอตารางปีศาจแห่งที่สามแล้ว ตารางปีศาจแห่งที่สามงั้นเหรอ สีหน้าราชันมิติเปลี่ยนแปลงไป ย้อนกลับไปตอนนั้นตารางปีศาจถูกควบคุมโดยราชินีเกิดตาย แต่หลังจากที่นางก้าวเข้าสู่วัฏฏะการกลับชาติมาเกิด ตำแหน่งที่ตั้งของตารางปีศาจก็ไม่มีใครรู้อีกเลย ขนาดพวกเขายังไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่กลับถูกพวกปีศาจพบงั้นเหรอ ถ้างั้นเราควรทำไงดี ราชันมิติหน้านิ่วคิ้วขมวด แม้ว่าตารางปีศาจแห่งที่สามจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นเดียวกับจอมมารเสมอฟ้า แต่กลับมีจำนวนยี่มัวจำนวนมากที่สุดอยู่ในนั้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องลำบากหากพวกปีศาจสามารถเข้าควบคุมได้ เราไม่ได้รับข่าวอะไรจากราชินีเกิดตายเลย จะเป็นการดีที่สุดที่ปล่อยให้นางตื่นรู้ขึ้นมาด้วยตนเอง หากเราเรียกตัวนาง อาจจะเป็นการทำร้ายนางก็ได้ อิงควนฮวนส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า เราต้องแก้ปัญหาในทวีปยาวก่อน จากนั้นก็เปิดใช้งานดวงตาสวรรค์ร่วมกับ ร่วมกันเพื่อสำรวจโลกนี้ การแสดงออกของราชันมิติเปลี่ยนไปเคร่งเครียด เมื่อได้ยินว่าต้องวางแผนที่จะเปิดงานดวงตาสวรรค์ ทันใดนั้นเขาพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม งั้นไปทวีปยาวตอนนี้เลยไหม รอก่อน อิงควรหวนลังเลครู่หนึ่งก่อนจะหันไปทางทิศเหนือ ที่นั่นเป็นที่ตั้งของแคว้นต้าเหยียน ข้าต้องไปที่แคว้นต้าเหยียนก่อน เออ พวกท่านไปกับข้าด้วย นางมีท่าทางโซเซจากนั้นใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำขณะพูด แท่นบูชาโบราณตั้งตระหง่านอยู่ในความว่างเปล่า ขณะเดียวกันบนยอดสุดของแท่นมีร่างสูงโปร่งนั่งอยู่เงียบๆราวกับรูปปั้น ยามนี้ร่างของเขาเย็นเยือกและลมหายใจก็แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน หากไม่ใช่เพราะยังไม่สามารถที่จะตรวจสอบร่องรอยของพลังชีวิตเขาได้เล็กน้อยแล้วล่ะก็ ทุกคนก็จะคิดว่าชายคนนี้เป็นเพียงซากศพไม่มีชีวิต ไม่มีสรรพเสียงอื่นใด ที่นี่เงียบมากจนดูเหมือนว่าถูกแยกออกจากการไหลของกาลเวลา ไม่มีใครสามารถสัมผัสถึงได้ทันใดนั้นร่างสูงโปร่งบนแท่นบูชาก็สั่นเบาๆ ก่อนที่จะลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาสีดำมืดมนเหมือนท้องฟ้ายามราตรี ขณะที่คิ้วขมวดเข้าหากัน ดูเหมือนความรู้สึกจนใจและสับสนผสมปนเปกันอยู่ ทำไมข้าถึงล้มเหลวตลอดเลย รินต้งพึมพำ นับเป็นปีที่สี่ที่เขาใช้เวลาในสถานที่นี้ พูดง่ายๆก็คือเขาฝึกฝนมาสี่ปีแล้ว นอกเหนือจากปีแรกที่เขาปรับคลื่นจิต เวลาที่เหลืออีกสามปีก็หมดไปกับการสร้างจุดเส้นกงทว่าความพยายามของเขาทั้งหมดนั้นล้มเหลว แม้ว่าจะวิเคราะห์เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ต้น จนได้มาถึงข้อสรุปที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แต่เพราะอะไรไม่ทราบจุดเส้นกงของเขาก่อร่างมีเพียงรูปแบบที่ถูกต้องเท่านั้น ทว่าไม่ได้ให้ความรู้สึกก้าวเข้าสู่ระดับที่แตกต่างกันเลย ทำไมข้าถึงล้มเหลวคลื่นจิตของข้าได้รับการขัดเกลาเป็นอย่างดีเพราะอะไรข้าจึงไม่สามารถสร้างจุดเส้นกงภายในจุดหนีหวานได้กันรินต้องขมวดคิ้วขณะที่ดวงตาหลีลงแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยระคนสับสนแม้จะหัวเสียกับเรื่องนี้มานานแต่ก็ยังไม่มีทางออกที่ดีดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือถอนหายใจยาวก่อนที่จะหลับตาและเตรียมพร้อมที่จะลองอีกครั้ง หืม ทว่าขณะที่เขากำลังพยายามจะลองใหม่อีกครั้งก็ต้องตกใจเขาก้มมองไปที่พื้นหินเบื้องหน้าณจุดนั้นมีเส้นตัดไปมาดูจากรูปลักษณ์เหมือนถูกสร้างแบบมั่วซั่วขึ้นมาเครื่องหมายเหล่านี้หยาบและเรียบง่ายเป็นเพียงรอยจุดด่างและมีรอยขีดลึกหลายเส้นตัดออกมาราวกับว่าจุดเหล่านี้ถูกทำร้ายจนสมบูรณ์ลินต้องมองรอยขีดข่วนที่กระจัดกระจายขึ้นก่อนที่เขาจะส่ายหัวด้วยความผิดหวังจากนั้นก็หลับตาอีกครั้งทว่าไม่นานเขาก็เปิดตาจ้องมองรอยมั่วซั่วอีกครั้งความสงสัยและตกใจกระพริบผ่านดวงตาไป จุดนี้ดูคล้ายกับจุดหนีหวานของเขาและรอยขีดข่วนพวกนี้ก็ตัดทำลายหรือว่าจุดเส้นกงไม่ได้รับการปรับปรุงจากจุดหนีหวานแต่ผู้ฝึกจะต้องทำลายให้สิ้นซากเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ นี่คือการทำลายเพื่อสร้างเหรอหัวใจหลินต้งเต้นรัวอย่างรุนแรงทำลายจุดหนีหวานของตนก่อนเหรอเรื่องตลกอะไรจุดหนีหวานเกิดขึ้นตามธรรมชาติติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิดเมื่อถูกทำลายจะทำให้วิญญาณของผู้ฝึกลอยไปจนกลับมาไม่ได้ยิ่งกว่านั้นผลลัพธ์สุดท้ายก็คือสิ่งที่เขาไม่สามารถจะจัดการได้หากจุดหนีหวานสูญสลายและจุดเส้นกงของเขาไม่ได้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคลื่นจิตทั้งหมดจะสลายกลายเป็นอากาศธาตุหรือไม่ในความเป็นจริงอาจส่งผลกระทบต่อจิตของเขาและทำให้กลายเป็นอัมพาตไปเลยก็ได้ราคาที่หนักหนานี้ทำให้แม้แต่คนอย่างลินต้งก็รังเลอยู่ครู่หนึ่งทว่าตัวเขาอนุมานได้เรือลางว่านี่อาจจะเป็นเส้นทางที่แท้จริงที่จะนำไปสู่ระดับเส้นกงพลังแห่งจักรวาล เขาควรจะทำลายหรือไม่ แววตาหลินต้งเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็เห็นได้ชัดว่าเขาต้องดิ้นรนกับการตัดสินใจในครั้งนี้สิ่งนี้ยังคงดำเนินต่อไปเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะสูดลมหายใจเข้าเบาๆทันใดนั้นเขาก็กำมือก่อนที่แสงแวววาวจะว้าผ่านในตาสีดำของเขาไป หากไม่ตั้งใจให้แน่วแน่จะได้รับพลังยิ่งใหญ่ได้อย่างไรกันยิ่งกว่านั้นเขาจะสามารถเอาชนะราชินีน้ำแข็งได้อย่างไรคิดถึงจุดนี้แล้วหลินต้งก็หยุดลังเลเขาปิดตาทั้งสองลงความคิดเคลื่อนผ่านห้วงแห่งจิตก่อนที่จะหยุดเบื้องหน้าจุดนี้หวานปัจจุบันจุดนี้หวานเป็นเหมือนแสงเล็กๆที่ส่องประกายวูบไหวอย่างอ่อนโยนมีละลอกคลื่นจิตที่ทรงพลังถูกปล่อยออกมาร่างของหลินต้งสังเกตจุดแสงนั้นเมื่อความคิดผ่านเข้ามาในใจคลื่นจิตยิ่งใหญ่ในจุดนี้หวานก็เริ่มหดลงและยึดติดกันแน่นอย่างน่ากลัวช่วงเวลาสั้นๆคลื่นจิตทั้งหมดในจุดนี้หวานก็เปลี่ยนเป็นลูกแก้วขนาดเท่าหัวคนซึ่งดูราวกับของแข็งที่มีพื้นผิวเรียบเหมือนกระจกยิ่งกว่านั้นคลื่นผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวจากภายในก็ทำให้จอมยุทธขุมพลังหลุนหุยที่ผ่านภัยพิบัติขั้นสองมาแล้วยังตัวสั่นด้วยความกลัว เมื่อความควบแน่นถึงขีดสุดทันใดนั้นลูกแก้วพลังจิตก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงขณะเดียวกันรอยแตกก็เริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นผิวก่อนที่จะพองตัวลำแสงทำลายล้างมากมายถูกยิงออกมาจากภายในเมื่อความเข้มของแสงมาถึงขีดจำกัดดวงอาทิตย์ส่องไสวก็ปรากฏขึ้นในจุดหนีหวานของหลินตงจากนั้นคลื่นผันผวนแห่งการทำลายล้างก็แพร่กระจายก่อนที่จุดหนีหวานจะระเบิดออกปัง ร่างของหลินตงสั่นรุนแรงในขณะนี้จากนั้นจุดหนีหวานก็ระเบิดออกมาก่อนที่คลื่นจิตทั้งหมดจะอยู่ภายในพุ่งพรวดออกไปข้างหน้าโดยไม่อาจจะควบคุมได้ราวกับน้ำทะลักหลินต้งอดทนต่อความเจ็บปวดรุนแรงในหัวขณะเดียวกันก็รีบเก็บรวบรวมคลื่นจิตอย่างรวดเร็วซึ่งบัดนี้คลื่นพลังกายเป็นทั้งดุร้ายและป่าเถื่อนหลังจากที่ไม่ได้ถูกควบคุมในจุดหนีหวานตอนนี้ถ้าเขาปล่อยให้คลื่นจิตที่น่ากลัวนี้อาละวาดภายในเส้นสายของเขาอาจเป็นไปได้ว่าตัวเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแม้ว่าเขาจะได้รับการปกป้องจากกระดูกมังกรระดับเทวะก็ตามแสงสีม่วงทองเจิดจรัสกวาดไปทั่วสถานที่ขณะเดียวกันกระดูกมังกรระดับเทวะในร่างหลินต้งก็ตรวจพบความอันตรายด้วยเช่นกันเสียงคำรามของมังกรต่ำลึกก่อนที่แสงสีม่วงทองจะเปลี่ยนเป็นมังกรสีม่วงทองจำนวนมากจากนั้นก็สร้างกำแพงมังกรขึ้นกักเก็บคลื่นจิตทั้งหมดไว้ภายในเวลาเดียวกับตราประทับเทวลิขิตทั้งสามได้ปรากฏขึ้นช่วยกันล้อมคลื่นจิตและป้องกันไม่ให้หลบหนีไปได้แสงกระพริบวูบไหวก่อนที่จะสามารถหยุดคลื่นจิตของหลินต้งไม่ให้หลุดจากการควบคุมเวลานี้หัวใจของหลินต้งเต็มไปด้วยความวิตกกังวลตอนนี้จุดหนีหวานถูกทำลายไปแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะควบคุมคลื่นจิตในลักษณะนี้ไปได้เรื่อยๆดังนั้นหากเขาไม่สามารถสร้างจุดเส้นกงขึ้นมาได้แล้วล่ะก็เขาจะสูญเสียการควบคุมพลังจิตและจิตวิญญาณและจิตวิญญาณนั้นก็จะหายไปตลอดกาลเวลานั้นเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แม้ว่าจะตกอยู่ในสภาวะคับขันแต่หลินต้งก็ประสบความความตายมามากแล้วดังนั้นเขาไม่ได้ตื่นตระหนกความคิดผ่านในใจก่อเกิดขึ้นเขาเริ่มแปลพลังงานจิตและรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างจุดเส้นกงเช่นเดียวกับที่เขาทำในจุดหนีหวานคลื่นจิตกว้างใหญ่ไพศาลพวยพุ่งขึ้นจากนั้นก็ค่อยรวมตัวเข้าด้วยกันยามนี้คลื่นจิตของเขาเป็นเหมือนของเหลวขณะเดียวกันก็มองเห็นเงาจุดเส้นกงปรากฏขึ้นแบบผุบๆโผล่ ลินต้งกำลังแปลพลังงานจิตของตนอย่างระมัดระวังในขณะที่เริ่มทำตามขั้นตอนต่างๆที่จำเป็นเพื่อสร้างจุดเส้นกงทว่าเป็นงานใหญ่อย่างเห็นได้ชัดดังนั้นแม้จะมีความสามารถลินต้งก็ยังคงเหนื่อยล้ามากโชคดีที่ลินต้งอยู่ในร้านฝึกซึ่งไม่มีใครรบกวนมิฉะนั้นผลที่ตามมาจะค่อนข้างน่ากลัวถ้าเขาสูญเสียการควบคุมคลื่นจิตของตนเองไป เวลาเคลื่อนคล้อยพริบตาสองเดือนก็ผ่านไปขณะเดียวกันจุดเส้นกงก็ค่อยเปลี่ยนเป็นรูปร่างขึ้นจุดนี้ตั้งตระหง่านและยิ่งใหญ่แท้จริงดูราวกับตำหนักของมหาเทพอย่างไรอย่างนั้นจิตของหลินต้งกำลังเฝ้าสังเกตจุดเส้นกงที่เพิ่งสร้างมาใหม่ขณะเดียวกันความสุขล้นปรี่ก็พุ่งพล่านในใจความคิดแล่นผ่านก่อนที่คลื่นจิตยิ่งใหญ่และทรงประสิทธิภาพจะเริ่มทะลักเข้าไปจุดเส้นกงราวกับน้ำท่วมทว่าเมื่อคลื่นจิตพุ่งเข้าไปความสุขในหัวใจหลินต้งก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นทันทีนี่เป็นเพราะเขาตระหนักได้ว่าหลังจากที่คลื่นจิตเข้าจุดเส้นกงก็ไม่ได้เกิดวงจรที่แสดงสัญญาณการตามธรรมชาติ ในอดีตเมื่อคลื่นจิตเข้าสู่จุดหนีหวานก็จะคล้ายกับนกกลับรังให้ความรู้สึกสงบสุขทว่าความรู้สึกนี้ไม่สามารถพบได้ในยามนี้เห็นได้ชัดว่าจุดเส้นกงไม่สามารถแทนที่จุดหนีหวานของเขาได้พอเป็นเช่นนี้หลินต้งจำเป็นจะต้องกรักคลื่นจิตตนเองเพื่อป้องกันไม่ให้สลายหายไปทว่าถ้าเขามัวแต่ทำอย่างนี้ก็จะไม่มีเวลาทำสิ่งใดเลยกล่าวอีกในหนึ่งก็คือถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยคลื่นจิตของตัวเองเหงื่อเย็นหยดติ๋งออกจากร่างหลินต้งอย่างต่อเนื่องขณะที่เขาจ้องมองจุดเส้นกงหรือว่ามีบางอย่างได้ขาดหายไปทำไมจุดเส้นกงที่สร้างขึ้นโดยตัวเองไม่สามารถแทนจุดหนีหวานได้จิตของหลินต้งหมุนเร็วอย่างรวดเร็วเขารู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าจุดเส้นกงยังขาดบางสิ่งอยู่แต่เขาก็ไม่รู้ว่าขาดอะไร เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่หลินต้งก็ไม่เกิดความคืบหน้าใดๆขณะเดียวกันหัวใจก็ดิ่งลงโดยไม่รู้ตัวไม่มีวิธีแก้ทางตันนี้ได้จริงเหรอดวงตาหลินต้งปิดแน่นขณะที่ร่างเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นหยาดเหงื่อไหลลงมาจากร่างหยดลงบนเบาะคล้ำคราคราวนี้มีแสงแวววับจากเบาะขึ้นในพริบตาทันทีที่แสงแวบขึ้นเสียงโบราณที่ฟังดูจากที่ไกลก็ดังขึ้น ไทสัง เมื่อเสียงนี้ปรากฏขึ้นก็ทำให้หลินต้งตัวแข็งทื่อทว่าก่อนที่เขาคิดว่าเสียงนี้มาจากไหนเสียงร้องด้วยความปิติก็พุ่งเข้าใส่จิตของเขาอย่างรุนแรง ศาสตร์สื่อเทวะเหรอ นั่นคือสิ่งที่ขาดหายไปเหรอเมื่อความคิดนี้ปรากฏขึ้นในใจหลินตงโดยไม่กังวลอีกต่อไปเขาเคลื่อนจิตเข้าไปภายในศาสตร์สื่อเทวะไม่นานที่แสงเจิดจรัสก็ถูกยิงออกมาแสงระยิบระยับบนจุดเส้นกงจากนั้นจุดเส้นกงก็เปล่งเสียงคำรามคมชัดจุดเส้นกงที่ดูเหมือนตายซากก็มีชีวิตชีวามากขึ้นในความเป็นจริงแสงที่ไหลอยู่บนพื้นผิวจุดเส้นกงขณะที่พลังแห่งชีวิตกำจายรัศมีทรงกฎออกมา คลื่นคลื่นจิตไหลเวียนอยู่ภายในจุดเส้นกงในความเป็นจริงดูเหมือนว่าคลื่นกำลังก่อตัวเป็นฐานวงกลมบางเบายิ่งกว่านั้นหลินต้งก็ตระหนักได้ว่าช่วงเวลาที่จุดเส้นกงถูกสร้างขึ้นก็เกิดการเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์กับคลื่นไทซังที่ลึกลับและลึกซึ้งขณะที่ริ้วแสงระยิบระยับก็ไหลทะลักออกมาอย่างต่อเนื่องคลื่นจิตปั่นป่วนริ้วแสงระยิบระยับก็เริ่มรวมเข้ากับคลื่นจิตของหลินต้งไม่นานเขาก็ตระหนักได้ว่าเมื่อพลังงานสองสายรวมเข้าด้วยกันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหลินต้งยังถึงอยู่ในใจดังนั้นเขาจึงสงบใจลงก่อนที่จะปกป้องจุดเส้นกงไว้อย่างเงียบๆเขารู้ดีว่าจุดเส้นกงสามารถทดแทนจุดหนีหวานได้อย่างแท้จริงหลังจากคลื่นจิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ทว่าดูเหมือนว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานโชคดีที่หลินต้งไม่ได้ถูกกดดันอะไรดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือรออย่างเงียบๆเพื่อวันแห่งความสำเร็จจะมาถึง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหที่ไหนได้ก็คือการเอาเคล็ดวิชาศาสตร์สื่อเทวะเข้ามาร่วมด้วยนั่นเอง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
Can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little Time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.